นั่นอินนรกตดรถแม่มันอีก
อีเนรคุณ
แตกหน้าเลย
มึงนั่นมันเนรคุณ
เอ้ เฮ้ยใครมีกระดาษจะจุกตูดอีนี่เพิ่งเลย เอาเอาเดี๋ยว
อืม
ระวัง
นี่ตดเล็กตดน้อยทำมาเป็นบท
อย่าตดอีกนะเดี๋ยวกูจับแพ้ฟาวนะ
ดูสินี่กะจะวิ่งกัน
เตรียมตัว โอ้ใครวะใคร
ตายแล้วตายตดทำไม
ไอ้คนหลังตายแล้ว แต่อีเวนนี่โอ้โห
มึงหมด ดาวตลกลงทุนดาวตลกลงทุน
นี่อุตส่าห์ร้องรัวมอนตด
สเตอร์ตูดลูดนะมั้งมึงเนี่ยแล้วตดมีการ
นี่
พลังลมปราณไงแตกบ้านนิดหน่อย
อ๋ออย่าให้ฟาวอย่างนี้นะ
พยาค่ะได้เลยเดี๋ยวก็หม่อมจัดการ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่กูมึงนี่กวนส้นตีนจริงๆเนาะ
ไป
ระวัง
เฮ้ยกูเอา ทองกูเอาทอง
เพื่อนพี่ เอาแล้ว นี่เป็นอะไรเนี่ย
ขอเดชะไม่ไม่ไม่เป็นไรมากแล้วกระหม่อมทรงพระขมิบแล้วเนี่ย
นี่แกเองเหรอเนี่ย เป็นไงบ้างฉันทอง
โอ้โหกระหม่อมมีโทษ ตดหน้าพระที่นั่ง ประหารชีวิตกระหม่อมเลยแต่ขมิบแล้วเนี่ย
แกนี่
เสด็จพี่
ว่าไง
กระหม่อมคิดว่า
เฮ้ยพอ
กระหม่อมคิดว่าปอดกระหม่อมคงจะฟีบไปข้างแล้วพระเจ้า
โอ้โหมันร้ายแรงมากเลย
เขาบอกว่า
ที่หลังจะทำอีกนะ
เขาบอกการได้ตดสดชื่นและลื่นตูดยามได้สูดกลิ่นตดแล้วสดใสมึงตดมั่งกูตดมั่งไม่เป็นไรแต่ถ้าตดมึงเหม็นอันตรายก็ต้องแยกกัน
ตดนี้มีบุญคนนั้น
เฮ้ย
ใหญ่ลูก
ไม่ต้องร้อง
กำลังซึ้งในตด
เฮ้ยใครมาช่วยรำคาญอีนี่หน่อยเอาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวออกจนได้เนี่ยมึงอะเดี๋ยวกูรอจนมึงลงออกคนดูก็จะได้เห็นระวังเก็บตัวหนึ่งสอง เฮ้ย no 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 วิววิววิว กลับมาก่อนเพิ่งได้สองหนึ่งสองสาม
เอาไว้
ครับผมปล่อยนักกีฬาครับพี่ครับ
ว่าคนไหน
เสร็จพี่
ที่จะเป็นคู่แทนเจ้า
เดี๋ยวเรา ยืนรอที่
เราได้ปล่อยนักกีฬานะครับ นำหน้าที่
นี่
โอ้พวกเรานี่นั่งสบายเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเร็วนักกีฬา เฮ้ยอีอีไปแล้วไปทันไปทันทำไง
เราตายได้ด้วย
ใช่ไหมครับ
แกฟังให้ดีนะ คืนนี้ อยู่ในเท่านั้น
เดี๋ยวก็มา
นี่
วันเดียวต่อให้ธงขยับที่ด้วย เฮ้ยธงขยับที่ด้วย เอาเอาเอา เฮ้ยธงเอาที่ผายหลังหักแล้วมั้ง โอ้ยตายมึงอะมีผัวไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาตายแล้ว เฮ้ยธงขยับที่ด้วยเอา เอ็นตามติดไม่คิดหนีเลย เฮ้ย
เจ็บแล้วเรียบร้อยเฮ้ย
กูว่าสองคนนั้นได้กันหวังว่า ไปเร็ว ถ้าจะใครจะไปให้มันทำไมมันเป็นของ ตายสองไอ้นั่นนะเอา ไอ้เวรหิ้วเป็นหมูหลอกเลย โอ้ยเวร อยากได้แล้วมึงไป ไม่เอาไม่เอา ไป เอาแล้วหมาเฮ้ยเดี๋ยวหมาฆ่าไป นั่นยังมีคนใต้เวทีแล้ว เฮ้ยมุดมุดมุด ท้อง อีนี่กูว่าท้องแน่ และแล้วฟ้าก็ได้นะครับ อ่า เฮ้ย อีสองแม่ลูกไปเลี้ยงเป็ด ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับที่หมดเวลาแล้วนะครับ
พลังเสียง
พี่น้องทุก